ครับผม สวัสดีครับ Njoy สามหกศูนย์ ครับผม วันนี้เราก็จะมารีวิว การใช้งานนะครับของตัว ZD V หนึ่งศูนย์แปด นะครับ กับ เกมที่เราจะมารีวิววันนี้นะครับ เป็นเกม Devil May Cry สี่ นะครับ ก็เป็นเกมแนวต่อสู้ เราจะมาลองใช้งานเจ้าตัว ZD V หนึ่งศูนย์แปด กับเกม Devil May Cry เลยนะครับ ว่ามันจะ เหมาะสมกับตัวเกมนี้หรือไม่นะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เมื่อเรา setting เข้ามาแล้ว เอ้ย เมื่อเราเข้าเกมมาแล้วก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ สามารถใช้งานได้เลย นี่ครับ เราก็จะมาลองเล่นเลยนะครับ อ่า นี่ครับ ก็มีระบบสั่นด้วยนะครับ เหมือน Xbox สามหกศูนย์ ครับ ตัวนี้ก็จะมี อ่า Analog นี่ครับ ซึ่ง รูปทรงการวางปุ่ม D-pad หรือการวาง Analog เนี่ยจะคล้ายจะจะอ่า จะคล้ายกับจอย PlayStation มากครับ แต่ว่ามันจะใหญ่กว่า มันจะไม่เหมือนตัว จี ที Cube โอ หก ครับ ที่รูปทั้งรูปร่างแล้วก็ลักษณะเนี่ย จะคล้ายจอย PlayStation มากกว่าครับ เรามาลองเล่นเลยนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ อ่า มีเข้าเกมนะครับ เหมือนเดิมครับ ปุ่ม D-pad ไม่สามารถใช้ได้ เพราะเกมนี้อาจจะตั้งค่าให้ใช้แต่ระบบ Analog ครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าพูดถึงว่าความจับถนัดมือ ความจับถนัดมือก็ ZD V หนึ่งศูนย์แปด เนี่ย สำหรับคนที่มือใหญ่ๆครับ ก็จะจับรู้สึกจับถนัดกว่าครับ นี่ครับ นี่ครับ อืม อ่ะนี่ครับผม อ่านี่ครับ สำหรับนะครับใครที่สนใจเจ้าตัว ZD V หนึ่งศูนย์แปด นะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับสองทางครับก็เป็นทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช เอนจอย สามหกศูนย์ นะครับแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือสั่งซื้อผ่านหน้าเว็บไซต์ของเราเลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอนจอย สามหกศูนย์ ดอท คอม สามารถสั่งซื้อหรือว่าเข้ามาสอบถามได้นะครับเกี่ยวกับจอยแต่ละรุ่นว่ามันมีคุณสมบัติแบบไหนเหมาะกับเกมแบบไหนหรือว่า จะเข้ามาคุยกันแบบว่าอยากให้เรา รีวิวจอยเกมรุ่นนี้กับเกมตัวนี้อ่าเพื่อเป็นการตัดสินใจของ ของท่านนี้นะครับว่า จะตัดสินใจซื้อจอยรุ่นไหนนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ Njoy สามหกศูนย์ นะครับกับการรีวิวการใช้งานของเจ้าตัว ZD V หนึ่งศูนย์แปด กับการเล่นเกม Devil May Cry นะครับคะแนนเต็มสิบก็ด้วยความจับถนัดมือ สำหรับคนมือใหญ่นะครับก็คะแนนเต็มสิบก็ผมให้เจ็ดเต็มสิบครับก็ขอบคุณครับสำหรับคนที่เข้ามาชม Njoy สามหกศูนย์ ของเรานะครับขอบคุณมากครับ